ครับขอบคุณทองดั้มซิ่งครับ วันนี้มาวิ่งดิน อยู่บ้าน หนองขวางครับ มาวิ่งกับเจ้าฮิตาชิครับ สีน้ำ สีน้ำเงินของทีมงานของผู้ใหญ่เจื้อครับ วันนี้วิ่งกันสี่คันครับ ก็ขุดสระ งานบ่องานหลวงนะครับ มาดูเจ้าฮิตาชิทำงานครับ ขุดงานปากบ่อครับ เป็นสระโครงการ ของบ้าน หนองขวางครับ อำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ ก็มาวิ่งวันนี้ก็เพิ่งจะมาเที่ยวแรกครับ ก็วิ่งใกล้ๆครับวันนี้ นี่ก็เป็นการถอยยาวครับ นี่คือรูปบ่อเป็นสามเหลี่ยมทองคำครับ ขุดเป็นบ่อสามเหลี่ยม ทีมงานผู้ใหญ่เจื้อครับ อยู่บ้านระเบิก วันนี้ทีมงานล็อกกี้ครับมีแต่ล็อกกี้ร้อยเก้าห้าทั้งสี่คันครับ วิ่งกับ ฮิตาชิครับ คันนี้สภาพยังแจ๋วเลยครับ รถออกมาได้ห้าปีแล้วครับ ระบบทำงานก็คล่องดีครับ คันชนใหญ่เลยครับคันนี้ ล็อกกี้ร้อยเข้าห้า นี่คือหน้างานครับ เป็นงานปากบ่อขุดสระของโครงการครับ นี่คือรถพิกุลทองดั้มซิ่งครับ หรือน้องโปดั้มซิ่งครับ ก็มาวิ่งร่วมครับ ครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ กดติดตาม ช่องพิกุลทองด้วยนะครับ ขอบคุณครับ